สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไปยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานฟิล์ม Channel และเพจอีสานฟิล์มนะครับเด้อ มื้อนี้ มีเมนูมาฝากมาตอนพี่น้องครับมีเอ่อแฟนเพจเพิ่นขอมาแตะดนแล้วครับแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้เฮ็ดนะครับนั่นก็คือแจ่วบองครับพี่น้อง แจ่วบอง ก็ สูตรนี้ก็ สูตรดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดแบบใดจั่งใดมาติดตามไปพร้อมกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา มาหาตะไคร้ไปใส่น้ำครับพี่น้อง ปลูกไว้น้ำหัวน้ำห้าวนะครับตะไคร้ หัวไผ่บุแล้วดิ
พืชผักสวนครัวหัวกินได้พี่น้อง
จากหัวไผ่ดิ นำเลยครับขั้นค่ายแนงหน่อยแต่ว่านี่ สามหัวพ่อติดกิน ได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปซอยนะครับเนาะซอยใส่กับเครื่องเทศอย่างอื่น นะไปเอาใบมะกรูดครับไป กูดกับมะกรูด งามแน่เหรอครับงามแน่บ่งามแน่พี่น้อง ได้แล้วครับใส่บ่หลายเอาพ่อ ถือกินครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะพี่น้อง มีกระเทียมหอมแดงครับ แล้วก็หัวข่าครับพี่น้อง นี่ใส่ซอย หัวขิงไข่นะครับเนาะหัวตะไคร้ใส่ไปน้ำครับ เสร็จแล้วเราจะไปคั่วครับพี่น้อง เพิ่มความหอมจักหน่อย พอมันสุกแล้วมันก็สิ เก็บไว้ได้ดนขึ้นครับ คันมันบ่แม่นของสด ห่างแน่หน่อยครับ เอาตอนที่ไรเวลาไปคั่วมันไหม้มันสิขม ตอนยาวๆแน่หน่อย
สวยงามพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวไปคั่วกันเลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มคั่วกันเลยพี่น้อง คั่วไปเลยนะครับเนาะเอา จนมันหอมครับแต่บ่ถึงกับไหม้หลายครับพี่น้อง เราซอยมาแล้วแต่กระเทียมก็ซอยหอมก็ซอยตะไคร้ก็ซอยข่าก็ซอยครับ สุกง่ายอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเอาซุก ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ไปแล้วมันสิใหม่หลายครับกะซ้ำนี้ก็หอมดีแล้วครับผม เดี๋ยวเราเอาไป ตำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ตำกันเลยครับพี่น้อง ใส่เครื่องที่เราคั่วไว้ครับใส่ลงไปตำก่อนครับ เดี๋ยวเราตำให้ ละเอียดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเด้อ กะตอนนี้ก็ แหลกดีแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลย พระเอกตัวรักเข้าเลยครับนี่ อันนี้เป็น ปลาแดกนะครับปลาแดกปลาซิ่วอ่าวกับปลาแดกปลาขาวหน่อยครับเนาะ เดี๋ยวเอาใส่ลงเลยครับ ผมจะเลือกเอาปลาซิ่วอ่าวซิ่วใหญ่ครับ จังได้สีกตัวพี่น้อง
ข้ามตัวเลย
นับคนเสียเลยปะ <laughs>
ข้ามตัวข้ามตัวเลยแสบ เอาเขามานั่งอยู่พูดเต่า มันยังออกคุณ
เตาเนื้อย่างแต่มือพุ่นเตือน
ออกคุณข้างนอก เอาไป
ตามด้วย พริกป่นครับ หลายเติบพี่น้องมันจังเอื่นแจ่ว เครื่องเท่าไหลอยู่ครับ ทั่วๆกัน ชูรส น้ำปลา ครับ ใส่ลงไปหน่อยๆสักวันครับมันบ่ ยังจางอยู่จัง ใส่ไหม ตามด้วย ใบมะกรูดครับ เพิ่มกลิ่นหอมๆและสีสันสวยงาม ตัดกันตัวสีแดงบักพริกกับสีเขียวใบมะกรูด ตำให้เข้ากันเลยครับบาดนี้ โอ้โคกหน่อยก็ สากบ่บาลานซ์ปานใดครับฟุ้งดีขนาดเลย
จะคุกมั่งมาเด็ดจ้ะ
โคกมองโคกน้อยเหรอ
เออ
เขาเจ้ายังถามอยู่แฟนเพจมีโคกมองว่าจะมีมองโคกครับ ตัวลืมมาเขียบลง
ว่างมาต่ำด้วย
เตียกับพ่อเรียนเรื่องเรื่องอยู่โคกก็ได้นั่นเรียนนี้จากกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย
หวกหาตัวแท่งกัน
อะไร
หวกเดียว
เดี๋ยวมาเนาะมีให้คืนนอนหมดแล้วคิดว่าพอ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วครับบัดนี้ ทั้งตำทั้งเรียนนี้คลุกเพิ่นก็ได้เอาจับไปก่อน เอาเข้ากันแล้วละ ซิมึงจักหน่อย แซ่บบ่บ่รู้แต่ว่าบ่ได้แตก เอาบ่กุ้งซิมึงได้บ่กุ้ง
เอาชิมเลย
ซิมยุ่มๆ อยู่ตอนเคี่ยมก่อนก็ได้ ตื่นยัง
เอาละ
เอาแล้วมา แซ่บแล้วบ่กุ้งมา เดี๋ยวมาตักกันเลย
เผ็ด
เม็ดอีหลี
สบายปากลำบากอยู่
กินเมียงมาดิ เนี่ยครับพี่น้อง
มาไว้น้ำหนัก
คักเลยคักเลย นี่ครับสิกินธรรมดามันบ่คักนะครับแจ่วบองนี่เฮาเอาแนวไปกินเมียงครับ หำบักมี่ มันเป็นหมากบักมี่กระเทยบ่หรือหยังมันจะว่ามันมันมันบ่เป็นหน่วย มันคือมาเป็นหำเป็นหน่วยน้อยแล้วมันก็ฝ่อไปครับ นี่ครับ บ่าวกุ้งมาเก็บนะครับเนาะ มือเก็บห่อ นี่ครับ ซุมนี้เป็นหน่วยเบิดครับเป็นตัวผู้ตัวแม่สมบูรณ์ซุมนี้สิเป็นมันเป็นเขาเอิ้นหมากตัวผู้กับหมากกระเทยหมากตัวผู้แม่นบ่
จะดำดอก
สิตก นี่นี่นี่มีอันนึงอยู่ซื่อนี่ นี่นี่
เอ้ยกินลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถึงวะ
บ่แล้วน้องมันฝาด
มาเอาใบนี่ห่อนี่ เดี๋ยวครับพี่น้องเก็บใบกระโดนครับ ใบกระโดนก็มีเลยพี่น้องนี่แหละครับอยู่หัวเฮียนนี่แหละ
ไฟสิดับก่อนนะกูว่า พี่น้อง
หยอดปะ
พี่น้องกูไว้รักเอาเลย
บ่ออนไลน์กันเลยเนาะหยอดกระโดน อันนี้เอิ้นกระโดนยังกระโดนน้ำบ่กระโดนยังโอ้โห
เฮียพูด
นี่นี่อันนี้ได้เยอะนี่ เอาสมีแล้ว
เฮียพูด
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องแจ่วบองเฮาครับ กินเมียงครับเรียกว่าตำยิ้วเขาแล้วก็เลย จังไหนจังหนึ่งก็เมียง
ที่เด็ดที่เด็ด
เฮามี
หี
หำ
หีบักมั่มครับพี่น้องหีบักมั่ม
ไม่จังก็หำ <laughs> เอามามีครับไปอ้อนนั่น
ผักกระโดน
ผักกระโดดครับอันนี้เออผักกระโดดบ้านผักกระโดดน้ำ
ผักกระโดนบ้าน
เห็นป่ะ อ๋อ
อ่อนครับ
อ๋อลองทำแบบนี้นะก่อน
หาหำงามๆก่อน
คลิปนี้เบากุ้งบ่ได้เขานำครับเป็นผู้เก็บให้ครับแต่ว่า แก้วนี่เผ็ดแห้งแต่ซิมไป สองคำถอยจากเลย
บาวกุ้งแผ่สาวพริก
เออ
ตัวข้ามยังไงยื้อน้ำลายแตก
อื้อกินแล้วกิ้งอยู่ข้างมือนั่นเดียวเลยคือตอนนี้ พี่น้องคักเลยคักเลย
พี่น้อง
เพราะมีแนวแกมแบบบ่เผ็ดไปเลย วันแรกกินมันแตะมันเลยนะ เยอะๆเลย ได้การได้การ ลองใหม่กระโดดแล้วมั้ง
เรื่องหลังสองเขา
อืม สวยครับเมียด้วยบ่าวครับเจ้า ไม่มีตัวมาเดี๋ยวถือปลาแดกขึ้นมาน้องนะ เพราะกูมาค้ำละตัวเลยปลาแดกมาซื้อเอาไหมตัวมึงไง
สุดยอดพี่น้อง
นั่นเดี๋ยวเผ็ด
มันหน่อยโพด
เอาบ่บ่กุ้ง โอ้ย ปลาซิวเอาพี่น้องปลาซิวเอา โอ้เสือเลยว่ะ
ข้ามตัวข้ามตัว เป็นไง
ไม่ต้องสีเลย อืม เดี๋ยวยัง บอกกุ้งเอาโคกไม่ข่อยเนี่ย เอาโคกไม่ข่อยเนี่ย โคกโคก แก้เพชรแก้แก้เพชร เพชรยังเพชรยังไป เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยบอกไปเอาโคกมาแก้เพชร มันว่าเป็นโคกอันนี้ โอ้ยเราคือบอกกุ้งเจ้าอะไร น้ำโคกน้ำโคกโอ้เพชรน้ำโคก
เจ้าเปียกเตี้ย
เพชร
มาใส่บักขามว่ะ
บ่แม่เลยเลย
เอาต้องใส่บักขามเปียกดิ
บอกกุ้งกับท่านมุกหัวดีขนาดเลย
เอาอันบักขามเปียกใส่น้ำดิ
เออนี่อันนี้ละ
มันบอกมันบอกว่าหัน
บัง
เออ
เอ๊ะโอเค
เห็นปะ
เจ๊ให้เตะหรอก
ลูกกินแล้วบ่
ผมเตะว่าผมกินน้ำมัน
โดนอาเทียเพิ่นมาโฆษณาให้เฮา อันนี้อนาคตข้างหน้าอาเทียเพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์ให้เฮา โอ้ใครเนี่ยใครเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง มีแห้งขึ้นสมองเลย
เนี่ยเนี่ยเพิ่นมาตัวตอนนี่พี่น้องเอ้ย ปลาซิวอ่าวตัวไง พี่เอ็ด แล้วก็จะว่าเผ็ดดิ
ท่านในหอดเด้อ
มันบ่
ยังไงอีกอยู่
อู้ไม่เผ็ดหรอวะ แต่ว่ามันข่อยกินเผ็ดเก่งเลยดิ
มาบ่อยต้องเรียนมาใหม่เด้อ
มันบ่
แมนแมน
ร้อนแอร์ซะเหลือเกิน
เดี๋ยวไงายหลังมาคือได้ คุยพี่น้องคุยเข้ามาไง ด้วยเข้าไป
สุดยอดเลย
เฮ้ย
เน้นเลย เฮ้ยยังไม่ต้องบ่ไหวบ่ไหวแล้ว <laughs> ขอแรกว่าจากครับก็เสียบอยู่แต่ไปกินกับเขาสิโอเคอยู่มันเผ็ดแห้งหมด
เข้ากันเลยล่ะ
อืม ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เลยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้อีสานฟิล์มคลิปแจ่วบองกินเมียง เมียงหำ
เมียงหีบักมั่มพี่น้อง
<laughs> ขอลาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ